ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Vios นะครับ 1.5 ตัว Entry นะครับรถหน่วยงานอีก 1 คันเข้ามาแล้วเรียบร้อยเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับตัว Entry เนาะแล้วก็มีตัว Mid ตัว High นะครับตัว J ตัว E นะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเลขไมล์หลักหมื่นก็มีเพียบราคาดีๆนะครับรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยต้องช่องนี้ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ คันนี้ก็เป็น 1.5 ตัว Entry นะครับ รถปี 2019 เลขไมล์120,000เท่านั้นนะครับ กับราคาที่ 349,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทนะครับ ยางกู๊ดเอียปีใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้อีกรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาลงลึกในคลิปถัดไปกันเนาะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับ ผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับ ทั่วประเทศ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ รอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์เนาะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับโอ้โหเข้ารัวๆนะครับบอกเลยว่า Vios เนี่ยผมมีประมาณ 70-80 คันนะครับโอ้โหรวมอีโคคาร์นะรวมยี่ห้ออื่นด้วยรุ่นอื่นด้วยนะครับที่เป็นในส่วนของยาริสนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซิตี้นะครับมีเกือบ 200 คันนะครับมาที่นี่จบแน่นอนเพราะว่าผมมีไฟแนนซ์มากกว่า 10 สถาบันนะครับไฟแนนซ์หลัก 5 ลิสซิ่งอีก 5 ลูกค้าเป็นหลักไม่ได้ ผมก็จะพาไปลิสซิ่งเนาะนะครับแค่ลูกค้าติดปัญหาอะไรแค่บอกเซลล์โดยตรงนะ บอกผมมาโดยตรงเลย ผมแก้ปัญหาช่วยแน่นอนนะครับลูกค้าอยากได้รถนะ ผมก็อยากขายรถเหมือนกันดันเต็มที่เต็มร้อยแน่นอน เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยไว้ใจผมได้นะครับมาสำหรับคันนี้นะครับป้ายทะเบียนก้าวหน้าด้วยนะ 6740 นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อย ก็เป็นรถหน่วยงานอีก 1 คันนะครับเป็นตัว 1.5 ตัว Entry นะครับรถปี 2019 เลขไมล์แค่129,000นะครับสำหรับคันนี้ก็ขายอยู่ที่ 349,000 นะครับถ้าเป็นเลขไมล์หลักหมื่นมันก็จะแพงมาประมาณสัก 10,000นะครับนะผมขายอยู่ประมาณสัก 359,000 แล้วก็ผมมีปี 20 ด้วยนะเลขไมล์40,000 เหมือนกันปี 20 เลขไมล์40,000 ได้เป็นล้อแม็กนะแต่คันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะครับแต่ใครที่อยากเอาไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรอยู่แล้วนะคันนี้ก็ได้ประหยัดเงินไปด้วย 10,000 บาทนะครับแล้วก็ได้ยางของกูสเอียด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะการชนด้านหน้านะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนเพราะว่ารถทุกคันเรามีเรื่อง warranty ให้นะครับถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาผมรับซื้อคืน 100% นะครับสำหรับคันนี้เนาะถือว่าเงาถือว่าสวยนะครับโดยรวมนะใครถูกโฉลกกับป้ายทะเบียนคันนี้จัดมาเดี๋ยวผมจัดให้นะครับที่สำคัญตัวโคมไฟครับรอยหินกระเด็นแทบไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบ้า Daytime นะครับเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยใครอยากเอาไปต่อยอดเอาไปใส่ที่ประดับยนต์นะรวมติดตั้งด้วยคู่หนึ่งนะครับเป็น LED นะคู่หนึ่งประมาณไม่เกินพัน นะครับนะไม่เกินพันรวมค่าติดตั้งติดตั้งไม่ยาก นะครับบอกเลยว่าติดตั้งไม่ยากแล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะครับ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ได้กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะครับนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยแล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับเป็นล้อกระทะนะครับก็ตรงตามรุ่นนะครับตัว Entry ก็จะเป็นในส่วนของล้อกระทะ นะครับแต่ผมมีในส่วนของที่เป็นล้อแม็กด้วยนะ ถ้าใครสนใจนะครับลองติดต่อมาได้เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูนะครับแต่ยางเนี้ยได้ยางของ Goodyear นะครับปี 2023 แล้วเรียบร้อย นะครับย้ำอีกทีว่ายาง Goodyear นะครับนุ่มๆเลยพี่นะครับมาในขนาดยาง 185/60 R15 สันเหลี่ยมข้างถือว่าโอเคนะครับแล้วก็กระจกมองข้างก็ถือว่าสวยรอยมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวไม่มีนะกันสาดไม่มีเดี๋ยวผมจัดการให้ในส่วนของแถมเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนแล้วก็ช่องนี้นะครับผมแถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรี1ปี ย้ำอีกทีว่าฟรี1ปีซ่อมศูนย์โตโยต้านะครับทั่วประเทศ ได้อะไรแท้แน่นอนนะเวลาเกิดมีปัญหาอะไรนะหรือมาซื้อรถแล้วนะไม่มั่นใจ ว่ารถมือ2นะครับซื้อไปแล้ว 3-4 เดือนรถจะพังหรือเปล่าจะอะไรหรือเปล่านะครับผมมีประกันตัวนี้ให้ เพราะว่าถ้ารถเสียทำประกันตัวนี้ไม่ได้แน่นอนประกันเขาไม่ให้ทำแน่นอน นะครับรถต้องอยู่ในสภาพดีถึงจะสามารถทำประกันนี้ได้ นะครับก็บอกให้ลูกค้าเข้าใจก่อนเนาะนะครับว่ารถ คัดเกรดเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็อันดับแรกเลยคือเลือกเต็นท์ ชื่อดังๆหน่อยนะดีๆหน่อยเนาะก็เหมือนกับผมเนี่ยเต็นท์เพชรยนต์ติด1ใน10ของประเทศนะครับแล้วก็เรื่องคุณภาพรถก็ได้ที่1ของประเทศมาลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลเลยนะโดยรวมนะถือว่าโอเคนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคตัวโคมไฟอะไรอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นะครับนี่ครับสวยๆนะสภาพหลังคาด้านบน นี่เลย นะโอ้โหนะสวยๆพี่ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายด้านหลังสันเหลี่ยมนะครับถือว่าโอเค นะสำหรับคันนี้สันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าแจ่มตัวฟิล์มอยู่ในสภาพดีกระจกนะครับ นี่ครับของแท้จากทางโตโยต้ามีให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญนะครับ ในส่วนของด้านในพี่กว้างขวางใครบอกเขาเล็กไม่เล็กนะพี่ ผมสูง170เนี่ยเข่าเหลือหัวเหลือเลยนะ สภาพหลังคาด้านบนครับสวยๆแบบนี้นะตัวเบาะเนี้ยไม่ขาดไม่ยึดตัว นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะบานพับ นี่ครับโอ้โหนะ สวยๆนะ นี่ครับขอบประตูนะครับแจ่มๆแบบนี้เลยนะสันเหลี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเม็ดอาร์คอะไรนะครับอยู่ครบแน่นอน นะครับ ผมถ่ายแบบ 4K ให้ดูเลยนะ ผมถ่ายแบบ 4K ให้ดูเลยนะ ไม่จำเป็นต้องมาดูตัวจริงแล้วครับดูผ่านกล้องผมเนี่ยก็เหมือนเห็นรถตัวจริงแล้วนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกรอบล้อกระทะนะครับก็รอยปีนฟุตบาทไม่มีอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน เนาะ ด้านในนะครับสะอาดสะอ้านเรามีการชงแบบ 100% นะครับถอดเบาะออกทั้งหมดนะเพื่อทำการซักพรม เพราะว่าอะไรครับนะลูกค้าคนเก่าเขาอาจจะทำเศษขนมหล่น น้ำกาแฟ6น้ำหวาน6นะครับเศษอาหารอย่างนี้นะ รถมีกลิ่นอับกลิ่นคาว เรามีการซักให้แน่นอนนะครับอันนี้ก็ให้ลูกค้าเข้าใจในส่วนของรถมือ2หน่อยเนาะ นะครับแต่รถมือสองที่สภาพดีๆนะครับก็มีไม่กี่เต็นท์นะครับมีไม่กี่เต็นท์ในประเทศไทยผมก็อยู่มาหลายเต็นท์นะ ผมก็อยู่มาหลายเต็นท์ จนมาที่เต็นท์นี่แหละอยู่มาประมาณ 3-4 ปีแล้ว นะครับก็เรื่องด้วยคุณภาพ นะครับแล้วก็เรื่องชื่อเสียงของเขาด้วยนะครับ นะเห็นเรามาชมในส่วนของภายในกัน นะครับ เลขไมล์ก็สำหรับผมนะถือว่าอยู่ประมาณกลางๆนะครับอยู่ประมาณกลางๆไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปถ้ามากสำหรับผมคือประมาณ 250,000 250,000 ขึ้นเนี่ยสำหรับผมไม่เอาเข้ามาอยู่แล้วนะเลขไมล์ประมาณ 250,000 ขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่า ด้วยระบบเครื่องนะครับมันอาจจะไม่ใช่เกรด A มันอาจจะเป็นเกรด B เกรดอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเลขไมล์ผมต้อง ชัดเจนกับลูกค้า นะครับเหมือนกับคันนี้เนาะเลขไมล์อยู่ประมาณ 129,000 นะครับ 129,000 นะครับแล้วความอะไรก็อยู่ในสภาพดียางโพลียูนิเทนเนาะจับถนัดมือนะครับไม่ลื่นเนาะก็อยู่ในสภาพดีรอยแหวนขูดก็ไม่ค่อยมี นะครับสภาพหลังคาด้านบนตัวถุงตัวอะไรก็ยังไม่ได้แกะเลยนะทั้งสองฝั่ง นะครับไฟใช้งานได้ปกติ นะครับเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเล่น CD DVD ได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อในส่วนของที่เป็น USB ได้ตรงนี้นะครับก็สำหรับคนที่อยากเชื่อมต่อในส่วนของ Bluetooth นะครับ มันจะมีในส่วนของ USB ที่รับสัญญาณ Bluetooth ได้ก็เปิดเพลงจากโทรศัพท์ได้เหมือนกันแต่ถ้าใครคิดว่า ไม่จำเป็น นะครับจะไปเปลี่ยนเป็นจอ Android อยู่แล้วจะไปเพิ่มกล้องอยู่แล้วนะครับผมขอแนะนำยี่ห้อหนึ่งนะผมก็ไม่ได้อะไรกับเขาหรอกแต่ผมใช้อยู่นะรถเก่าผมใช้อยู่เป็นยี่ห้อ Alpha หน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับมีแรมมีรอมในตัวนะครับเหมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลย นะครับเหมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยเนาะ ในส่วนของหน้าจอที่เขาให้มาเขาให้อะไรมั่งกล้องถอยนะครับกล้องหลังเนาะแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้านะครับแล้วก็หน้าจอนะ3อย่างครบจบเลย 3 in 1 นะครับนะ 3 in 1 นะแพงหน่อยแต่ดีอยู่ประมาณ 10,000 กว่าบาท นะครับอยู่ประมาณไม่เกิน 12,000 นะครับตัวกรอบตัวอะไรตรงรุ่นหมดเลยนะครับอันนี้ก็แนะนำให้ลูกค้าเนาะนะครับและที่สำคัญหรืออยากให้ผมไปทำให้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ส่วนต่างพวกนี้นะครับส่วนต่างพวกนี้ลูกค้าก็ จ่ายเอง นะครับนะจ่ายเองเพราะว่าผมมี dealer ที่เขาทำตรงนี้อยู่แล้วเขาอาจจะได้ราคาในส่วนของที่เป็นบริษัทแม่ลูกกันอย่างนี้นะที่เป็นในเครือของ ซัพพลายเออร์กันอย่างนี้ครับอาจจะได้ถูกกว่าให้ผมทำให้ก็ได้ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เปิดมาระบบเย็นนะระบบเกียร์เป็นขั้นบันไดแบบนี้เลย นะครับมีระบบ manual ในตัวให้แล้วเรียบร้อยนะที่พักแขนมีให้นะครับแดชบอร์ดด้านหน้าแอร์แบ็กมีให้ นะครับระบบความปลอดภัยก็ถือว่าจัดมาเต็มอยู่นะสำหรับ Vios นะครับ สำหรับ Vios คันนี้ก็มีคู่มือให้นะครับนะมีคู่มือให้ แล้วเรียบร้อยนะผมขออนุญาตดูในส่วนของสำเนาก่อนว่ารถมาจากไหนอะไรยังไงเนาะ นะครับก็มาจากบริษัทชั้นนำเลยนะครับมาจากบริษัทภัทรลิสซิ่ง นะครับมันก็มีไม่กี่ที่นะภัทรอย่างเงี้ยนะครับหรือ หลายๆที่นะครับอันนี้ภัทรนี่ก็เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทยนะครับเรื่องการเข้า service ทุกครั้งการอะไรทุกครั้งเดือนละประมาณ3ครั้งนะ4เดือน1ครั้งอย่างเงี้ยนะครับเขามีการเข้าศูนย์ทุกระยะเลขไมล์เขาจะลงบันทึกไว้ทุกระยะที่เขาเข้าศูนย์นะครับก็ลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงเลยแต่น้ำมันเครื่องเนี่ยผมมีการเปลี่ยนถ่ายให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรายละเอียดห้องเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของ Vios คือเป็นเครื่องยนต์ Dual VVT-i นะครับรหัสเดียวกันกับ Altis เลยอึดถึกทนแน่นอนนะครับและได้เครื่อง 1.5 ลิตรนะครับเพราะว่า Altis นี้ 1.6 นะเล็กกว่า Altis แค่ 0.1 นะครับ108 แรงม้า Altis อยู่ที่ 125 แรงม้านะครับเกือบเทียบเท่า Altis ความเร็วนะครับบอกเลยว่าการประหยัดน้ำมันประหยัดกว่า Altis แน่นอนแถมไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่นะครับการ service ถูกแน่นอนเพราะว่าโตโยต้ามันไม่ได้มีทุกจังหวัดนะครับเขามีทุกอำเภอ นะครับนี่คือข้อดีของแบรนด์หลัก นะครับและที่สำคัญในส่วนของแบตเตอรี่ นี่เลยพี่เกิน2ปีเปลี่ยนทิ้งทันทีนะครับแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เปลี่ยนทิ้งให้ทันทีน้ำมันเครื่องมีการเปลี่ยนถ่ายให้การ mark การอะไรจากโรงงานนะครับอยู่ครบเสียงเครื่องเดินเนี่ยปกตินะครับเม็ดอาร์คนะซุ้มล้อสวยๆพี่หัวน็อตด้านใน เห็นกันชัดๆไปเลยพี่ นี่เลยนะสวยๆ นี่ครับตีตาโตโยต้ามานะครับโดยรวมถือว่าโอเคสีเดิมรอบคันนะตรงเนี้ยนะครับสีเดิมรอบคัน นะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศมีมาให้แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดเดี๋ยวตรงนี้ผมทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งเป็นขี้เกลือ นะครับนะขี้เกลือโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยนะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 ผ่อนถูกกว่า มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อีกนะครับผมว่า 6,000 เงินเดือน 12,000 ขึ้นซื้อได้นะคนเดียวจบด้วยแต่ขอให้ 12,000 ขึ้นนะสุทธิแล้ว 12,000 ขึ้นผมรับหมดทุกเดือนนะครับต้องรับทุกเดือนเนาะแล้วก็มีเครดิตผ่อนเกินปีส่งดีส่งตรงฟรีดาวน์ได้เลยพี่ นะครับก็ประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็จะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่แบบนี้ วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ